สวัสดีค่ะป้าสุค่ะอันนี้เป็นกระเป๋าใบที่สองที่ป้าสุถักในลักษณะแบบนี้นะคะ การถักนี่ก็ต่างจากเดิมนิดนึงเดี๋ยวป้าสุให้ดูอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเหมือนเดิมนะอันนี้เขาต่างสีใช่ไหมป้าสุก็จะใช้ ไหมพรมที่มาเกี่ยวกันเนี่ยก็คือคนละสีเห็นไหมคะดอกของเขาออกสีส้มนะ ก็อันนี้ก็ใช้เป็นสีที่อ่อนลงมานิดนึงนะคะแล้วก็ลักษณะการถักเหมือนกันแต่ว่าครั้งที่แล้วป้าสุก็จะมี เอ่อเขาเรียกอะไรนะข้อบกพร่องนะ ตรงนี้นะคะป้าสุก็เลย ครั้งนี้เนี่ยป้าสุเพิ่มตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ ความกระชับของกระเป๋าเนี่ยตรงเนี้ยตรงปากเนี่ยเขาไม่อ้ามากเกินไปนะก็คือตรงนี้ถักให้เขาเขาชิดกันนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ นี่ด้านหลังนะคะด้านหลังป้าสุทำอย่างนี้เพราะว่าจะได้ใช้ง่ายขึ้นนะเอ่อในเมื่อตรงนี้เขาป่องได้เยอะเนี่ยเขาก็จะมี เขาจะมีความสามารถในความจุในการจุเนี่ยได้มากกว่าเดิมนะเพราะตรงนี้กระเป๋าอันเนี้ยเขาเป็นไหมพรมนะเพราะงั้นเขายืดได้ถ้าเราใส่ของหนักหน่อยอ่ะแล้วเราปล่อยตรงนี้ให้เขาทิ้งตัวได้เนี่ยเขาก็จะใส่จะใส่ของได้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือความต่างในสองเรื่องแล้วนะอย่างที่สามนะคะป้าสุเปลี่ยนเป็น อ่าป้าสุไม่ได้ถักนะคะเดิมเนี่ยป้าสุไม่ได้ถัก ใส่กระเป๋านะคะป้าสุเอ่อซื้อที่เป็นเขาเรียกโซ่นะโซ่ที่เป็นลักษณะสายมาเขาก็ไม่มีแบบนี้ค่ะ เขามีตัวแบบนี้มาให้ใช้เลยเนี่ยแต่ขอเกี่ยวแบบเนี้ย เพื่อ เพื่อในความยาวของเขาเนี่ยเขายาวเยอะเขาสามารถสะพายที่แบบสะพายแร่งอะนะจากบ่าหนึ่งไปอีกอีกด้านหนึ่งของลำตัวเนี่ยได้นะ สะดวกในการใช้ลักษณะแบบถือแบบยาวนะคะแต่ถ้าจะถือแบบสั้นนะก็จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ พอมาร้อยด้านนี้เนี่ยพอมาร้อยด้านนี้เนี่ยเราไม่ได้ร้อยตรงนี้ติดนะเราร้อยโผล่อย่างนี้เลยนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาโผล่อีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านด้านเดิมของเขานะด้านในการเริ่มต้นก็จะกลายเป็นสายกระเป๋าที่ ที่มีที่มีสองสายแบบนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นสายกระเป๋าแบบนี้นะที่สั้นลงนะคะลักษณะสั้นลงแล้วก็ สะพายได้ชิด ชิดรักแร้เรามากขึ้นนะเนี่ยสะดวกในการใช้นะคะ อย่างที่อย่างที่ <laughs> อย่างที่สี่นะอย่างที่สี่ตรงนี้พอพอเป็นสายกระเป๋าที่เป็นโลหะแบบนี้นะคะ เวลาใช้ไปเนี่ยเขามีโอกาสหลุดเพราะว่าโซ่นี่เขาไม่ได้มั่นคงแข็งแรงนะป้าสุก็เลยสุดท้ายป้าสุก็ยังต้องถักอยู่ดีนะคะป้าสุก็เคยทำคลิปนะคะถักเก็บเนี่ยถักเก็บสายกระเป๋าเนี่ยนะให้เขามั่นคงแข็งแรงแต่ก็ยังคงความสวยงามเพราะว่าเราใช้สีเดียวกับที่เป็นดอกนะเขาก็จะเข้ากันแบบนี้ค่ะ นะเพราะฉะนั้นก็จะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง มากขึ้นนะคะก็ให้เป็นข้อเลือกของผู้ใช้นะว่าจะใช้แบบไหนนะคะแต่นี้เราก็เหมือนกับ กระเป๋าใบที่สองก็จะเก็บจุดบกพร่องของใบที่หนึ่งนะ ทำให้ ทำให้ใช้ได้สะดวกขึ้นแล้วก็มีข้อเลือกมากขึ้นสวยงามมากขึ้นค่ะแต่ลักษณะการต่อยังเป็นแบบเดิมนะคะคือลักษณะเหมือนถุงอย่างนี้กระเป๋าแบ็คแบบถุง สะพาย ค่ะป้าสุก็เลยมาเล่าให้ฟังค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ